คิดไปคิดมาคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณเนี่ยกำลังมองหาคอนโดนะฮะหรืออยากได้คอนโดประมาณสัก 30 ตารางเมตร แถวย่าน BTS พร้อมพงษ์ ผมพูดได้เลยนะครับว่า คุณจะต้องมีเนี่ยรายได้ขั้นต่ำในประมาณสัก150,000 บาท ทุกๆเดือนนะครับ อะไรนะฮะบอกเลยบอก ผมบอกคนกรุงเทพบอกคนทุกๆ จังหวัดและรวมไปถึงคนอื่นๆที่อยู่นอกประเทศที่กำลังชมรายการ Home Buyers Guide อยู่ครับ อันนี้ผมจริงจังมากเพราะเป็นห่วงมาก เพราะว่าที่เนี่ยมันคือ Super Prime Area ครับ นะต่อตารางเมตรเนี่ยประมาณ 3-4 แสนบาทจริง ๆ นะครับ โอ้โห ต้องมีเงินนิดนึงนะฮะ สำหรับซูเปอร์สตาร์อย่างแอนดี้
นี่500 บาทที่ยืมไปอะคืนมายัง
โหพี่นู เอาอย่างนี้เลยเหรอ หน้าทีวีอย่างนี้เลยเหรอ
ได้หรอกเอาไปพร้อมดอกเบี้ยด้วยนะ
โอ้
ไม่ต้องซีเรียสครับพี่แอนดี้
โอ้ สวัสดีครับคุณปาร์ต
ครับสวัสดีครับ
สบายดีไหม
สบายดีครับผม
เมื่อกี้ไม่ได้ยินอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ยินครับ
ดีมากเลยทีเดียว
ครับผม
โอ้โห
ก็ ดูรายการ Home Buyer ทุกอย่างมีหวังครับพี่แอนดี้
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะพูดถูกไหมฮะ เมื่อกี้คุยกำลังนั่งเก๊กซิมนิดหน่อย
ครับ
เพราะว่า
ครับ
คุณผู้ชมเขาก็แบบคงอยากจะได้แถวนี้แหละ แต่เราก็ต้องเตือนเขาไว้ก่อนไงว่าแถวนี้เอาจริงๆแล้วอะต่อตารางเมตรก็ประมาณ3-4
ครับ
แสนบาทถูกไหม
จริงครับก็จริงครับแต่ เดอะ ทีค สุขุมวิท 39 ราคาสมเหตุสมผลครับ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ เดอะ ทีค นะครับผมที่นี่เลยนะฮะที่ต้องบอกเลยว่าอยู่ในซอยสุขุมวิท
39 ครับ
39 เดี๋ยวคุณปัดบอกคุณผู้ชมหน่อยครับว่า เดอะ ทีค สุขุมวิท 39 แน่นอน 39 อยู่ตรงไหนของ 39 ครับ
ครับของเราอยู่ใจกลางสุขุมวิท 39 นะครับสามารถที่จะทะลุไป เอ็มควอเทียร์ หรือสถานีรถไฟฟ้าพร้อมพงษ์นะครับสามารถจะทะลุไปเพชรบุรีนะครับทะลุไปเส้นโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับหรือว่าทองหล่อก็ได้
ครับ
แล้วก็สามารถทะลุไปอโศกได้เช่นกันครับ
โหนี่ไปได้หลากหลายทางมาก ไม่ต้องออกถนนใหญ่เลย
ทุกที่เลย ไม่ต้องเลยครับผม
เดี๋ยวอยากให้ปัดเนี่ยโชว์หน่อย ว่าหน้าตาของ เดอะ ทีค สุขุมวิท 39 เนี่ยเป็นยังไง
ยินดีครับไปดูกันครับ
ไปสิครับ
ครับผม
มา ว้าว
เป็นไงครับพี่แอนดี้หล่อไหมครับพี่
สุดยอด นี่คือ เดอะ ทีค สุขุมวิท 39 หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ
ครับผมคอนโด Low Rise 8 ชั้นนะครับ70 ยูนิตนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนกลาง Facility กันนะครับ
ครับผม
Facility ส่วนกลางของเรานะครับเราให้เยอะแล้วก็ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ
ให้อย่างนี้เลยเหรอ
ให้อย่างนี้เลยครับ
ไม่ใช่เป็นโมเดลให้แบบดูแบบว่า ให้เกิดแบบจินตนาการนะ
ให้แบบนี้เลยครับ เราจะมี Infinity Edge Pool นะครับหมายความว่าจะเป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ชั้นบนนะครับแล้วก็มีกระจกอยู่ด้านรอบนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
จะได้เห็นเส้นขอบฟ้าด้วยนะครับผม
นี่
นะครับ
ไม่มีอะไรบังตรงนี้ใช่ไหม
ไม่มีอะไรบังครับผมเพราะและก็เราจะมีออนเซ็นให้อยู่ตรงนี้ด้วยครับ
นี่คือออนเซ็นเหรอ
ออนเซ็นครับผม
ว้าว และด้านบนเนี่ย
ด้านบนจะเป็นสนามพัตต์กอล์ฟครับ
มีสนามพัตต์กอล์ฟด้วยเหรอ
มีครับ
มีอย่างอื่นอีกไหม
ครับ ของเรานะครับยกล็อบบี้นะครับ ขึ้นมาชั้น 2 นะครับ เพื่อที่จะได้
อ๋อ
space ของล็อบบี้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
เรียกว่าเป็น co-working space เลยก็ว่าได้นะครับ
อื
แล้วยังมีห้องดูหนังและฟิตเนสให้นะครับ
ม มีห้องดูหนังให้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ สำรองที่จอดรถไว้ให้ 3 ที่นะครับสำหรับรถ plug-in hybrid นะครับสำหรับชาร์จรถที่เป็น
ครับ
plug-in hybrid
ครับ
โดยเฉพาะเลยนะฮะ
นะครับแล้วเหมาะกับ The Teak แบบนี้
ครับ
นะก็เลยจัดเตรียมพร้อมไว้ให้เรียบร้อย
ครับผม
มีอะไรอื่นอีกไหม
ทั้งหมดมี 8 ชั้น 70 ห้องนะครับ สังเกตว่าทางระเบียงเราให้เป็นกระจกหมดเลยฮะใสตลอดเลยฮะแล้วนี่คือพระเอกของเราอยู่ด้านหน้านะครับ
อืมดีครับ
The Teak นะครับ จะเป็นดีไซน์ที่เข้ารับกับธรรมชาติในรอบๆโครงการนะครับ นี่คือด้านหน้าที่เราดีไซน์มาเป็นพิเศษนะครับ เป็นทางเข้า
มันมีความเป็น modern มากๆเลยหรือเปล่า
ครับ แล้วก็ออร์แกนิกด้วยครับ
นะ ออร์แกนิกถูกต้อง
ครับผม เราดีไซน์มาพิเศษให้มีความโค้งมนให้เข้ากับธรรมชาติแถวๆสภาพแวดล้อมโครงการครับ
ดูภาพรวมกันไปแล้วอย่าต้องให้นั่งเพ้ออยู่คนเดียวครับพาไปดูห้องหน่อยได้ไหม
ไปดูห้องกันพี่
วันนี้ห้องเป็นไงไซส์อะไร
วันนี้เราจะมีห้องนะครับไซส์ 56.5 ตารางเมตร 2 ห้องนอนนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีห้อง 31 ตารางเมตรนะครับ 1 ห้องนอนครับผม
อืม อ้าวงั้นไปดูกันเลยดีกว่า
ครับยินดีครับ
มา
เชิญครับ
โอ้ย สุดยอด
เพียงที่มาเลยครับ
น่า
นี่อันนี้ภูมิใจเสนอเลยนะครับเป็น 2 ห้องนอน
ครับผม
2 ห้องน้ำนะครับ
อือฮึ
56.5 ตารางเมตรครับผม
ห้องดูใหญ่
ตกแต่งครบอย่างนี้เลยครับ
ใหญ่มากคุณผู้ชมครับแล้วก็
ให้แบบ
มีความเขาเรียกว่ามีความเป็น classy นะของสีไม้ที่ใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ ทุกอย่างจะตกแต่งให้แบบนี้เลยครับผม
ถูกไหม อย่างนี้เลย
แบบนี้เลยครับ
fully furnished ใช่ไหมฮะ
fully furnished เลยครับ
และตรงนี้ยังไงฮะ
ตรงนี้เลยเป็นกระจกนะครับ ตัวครัวจะมีเตาดูดควันนะครับ ที่ดูดออกไปนอกอาคารนะครับ ไม่ใช่ระบบหมุนภายในนะครับ
อ๋อเหรอคือไม่ใช่ว่ามันมีฟิลเตอร์อยู่แค่นี้
ใช่ครับ ไม่มีครับ
คือปื๊ดปื๊ดออกไปเลย
ปื๊ดออกไปเลยครับ เรามีระบบให้ครับ
ดีมากครับผม
ทั้งหมดให้อย่างดีหมดเลยครับ พวก top พวกกระจกด้านหลังเราจะให้เต็มสเปคเลยครับผมเพื่อนที่ลองดูพื้นนะครับดูสีพื้นค่อนข้างที่จะเทาๆนะครับ
อือฮึ ครับ
ออก modern stylish นะครับ จะเป็นกระเบื้องยาง
คือ เหมือนกระเบื้องยางใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นกระเบื้องยางครับผม
แล้วมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมโต๊ะอะไรพวกนี้
cabinet ตู้โต๊ะที่เห็นได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลย
ครับ
อันนี้เป็นไงฮะ
ตัวนี้เราจะให้เป็นตัวที่ work กว่านี้นะครับ ตัวนี้จะหนักหน่อย เราจะให้ตัวเป็น
อืม
cabinet ที่ดูสวยงามกว่านี้นะครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เออนี่ก็สวยแล้วนะ
แล้วก็ดูทางด้านระเบียงครับพี่
ได้เลยครับ
นี่เลย
โอ้โห อันนี้คือไงฮะ
นี่คือเป็นตะแกรงเก็บคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับผมมีเก็บไว้ให้อย่างดีเลยครับก็จะไม่ออกมารกและเกะกะ นะครับ
ดีมาก คือบรรยากาศความเป็นเขาเรียกว่าบรรยากาศรอบข้างของ
ตัวนี้
เดอะ ทีค นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยฮะมีต้นไม้เขียวๆแบบนี้ตลอดทั้งแนว
ครับ ใช่ครับสวยแล้วก็จบด้วยฮะตัวนี้ พี่แอนดี้เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนไซส์ Master Bedroom กันนะครับแต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมพาชมห้องน้ำเล็กก่อนนะครับ
ครับผม โอเค
ครับผม
โอ้นี่คือเล็กเหรอ
นี่คือเล็กแล้วครับ
ผมว่าใหญ่มาก
ครับนี่คือ
โอ้ยนี่คือให้แบบนี้เลยใช่ไหม
ให้แบบนี้เลยครับกระจกกั้น shower สุขภัณฑ์ของ
โอ้ย
Kohler นะครับ
โอ้โหสุดยอดอ่ะคือมัน so high นะ
ครับ
คือมัน very luxury มากอะนะฮะ
ครับนี่ห้องน้ำเล็กครับ
มา
นี่ครับพี่แอนดี้
โอ้
นี่เป็น Master Bedroom นะครับ ความโอโถง เตียงจะเป็นเตียงใหญ่นะครับผมตัวห้องจะตกแต่งด้วย วอลเปเปอร์ให้หมดเลยนะครับ
นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือ built in ให้อยู่
จะมี built-in ให้ดูใช่ครับ
ทำอย่างนี้อีกแล้วทำอย่างนี้เลยผมว่าใช่สุดแล้วนะครับโอ้โหสวยงามมากเลยทีเดียว
<laughs> ครับผม เราจะมีกระจกมุมนะครับที่ทำให้ห้องกว้างนะครับที่จะรับแสงได้ดี
ดีมากเลยอ่ะคือมันไม่มีอะไรกั้นระหว่างฮะในบ้านเราในห้องของเรากับข้างนอกเลย
ครับ ครับผม
นะครับผม
ครับผมความพิเศษของ Master Bedroom นะครับของเราจะมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
โอเค ไปเลยครับไป
ครับผม นี่จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าที่เราบิวให้นะครับ
ครับ อันนี้ให้อย่างนี้เลย
ให้อย่างนี้เลยครับ ตัวสีนี่จะรับกับตัวอาคารด้านนอกและด้านในนะครับ
โอ้ ครับผม
นี่ครับพี่แอนดี้นี่คือห้อง 1 ห้องนอนนะครับ31 ตารางเมตรนะครับของเรายังมีไซส์ 28.5 ตารางเมตรนะครับ
อือฮึ
นี่คือไซส์ 31 นะครับซึ่งเป็นห้องตัวอย่างนะครับ
ครับ อือฮึ
เราจะมี 36 ใช่
36 ด้วย
41 ด้วยครับผมจนไปถึง
ครับผม
2 ห้องนอน 56.5 กับ 57 ครับผม
เดอะ ทีค สุขุมวิท 39 นะครับลองมาดูกันได้
ครับ
มีอะไรตกหล่นอีกไหมฮะ
ครับของเรามีแค่ 70 ยูนิตนะครับ ถ้าสนใจเนี่ยก็ต้องรีบหน่อยนะครับผมเพราะว่าห้องนี้ไปไวมากเลยนะครับ
ครับผม โอ้โหนี่แหละผมละกลัวตรงนี้แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่รู้มาเลทไปหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมบอกเลยนะคุณผู้ชมครับว่า
ใช่ครับ
ทุกอย่างสวยหมดโดยเฉพาะห้องน้ำ
ใช่ครับตัวห้องน้ำเนี่ยเราใส่อ่างเข้าไปทุกๆ type เลยนะครับผม
ทุกไทป์เลยเหรอ
นอกจาก type เดียวที่เป็นห้องเล็กสุด 28.5 นี่เราจะให้เป็นกระจก shower แทนนะครับ
โอเคได้นะครับ
นะครับ
ก็ถือว่าสวยงามมาก
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ยกนิ้วให้ 10 เลย
ขอบคุณมากครับก็รีบหน่อยนะครับ
นะฮะ อ่ะ นะครับผม
ครับผม
ตอนนี้โครงการ เดอะ ทีค ของเราเนี่ยสร้างไปไหนแล้ว
เพิ่งเริ่มก่อสร้างนะครับแล้วเสร็จปลายปีหน้าครับผม
ปลายปีหน้า for sure
ใช่ครับ for sure ครับ
แน่นอนเลยนะครับ
ได้ครับ
เอาละคุณผู้ชมครับอย่างเมื่อกี้ได้เกริ่นไปแล้วที่นี่ตกต่อตารางเมตรเท่าไหร่นะ
แสนต้นๆครับผมแสนต้นๆไม่เกินแสนกลางครับ
แสนต้นๆไม่เกินแสนกลางนะครับ
ครับผม
คือแต่ละฟลอร์ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมรู้แล้วคุณผู้ชมเนี่ยอยากรู้ราคาของ เดอะ ทีค แล้ว
ครับผม
นะครับซึ่งเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ประมาณ 7.5 ล้านสำหรับ2ห้องนอนครับ
7.5 ล้านบาทเองเหรอ
ครับผมเป็น2ห้องนอนที่ราคาดีที่สุด
ถูกที่สุด
ใช่ครับในแถบนี้เลยครับผม
แต่ได้ของที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ใช่ครับ
เลิศมากเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูแล้วนะและอยู่ตรงนี้เองสามารถนั่ง BTS มาดูได้เลย
ได้เลยครับ
ข้างหน้าถ้าไม่มีรถนะมอเตอร์ไซค์รับจ้างปื๊ดเข้ามาถึงเลย
ได้เลยครับ ถูกครับถูกครับ
นะครับผมเอาละวันนี้ต้องขอบคุณคุณปัดมากๆขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกันครับผมสวัสดีครับ